สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ยุมีรถ 2 คันนะคะ เตรียมที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ยุมารีวิวให้เห็นความแตกต่างของ 2 คันนี้นะคะ ลูกค้าดีไซน์ตกแต่งรถเองเลยนะคะ 2 สี 2 สไตล์นะคะ แต่ว่าเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ เป็นแบบไหนมาชมกันเลยค่ะ ด้านซ้ายมือนี้นะคะ จะเป็น mirage สีดำนะคะ เป็นรุ่น Active นะคะ ราคาอยู่ที่ 509,000 บาทนะคะ ตัวนี้ไม่มีค่าสีนะ แต่ถ้าเป็นสีขาวมุกด้านขวามือคันนี้เพิ่มค่าสีอยู่ที่ 7,000 บาท แต่ว่ารวมในราคารถได้นะคะ ค่างวดผ่อนก็จะเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ คันนี้ก็คืออย่างที่เห็นเลยนะคะ นี่มีความแตกต่างของสเกิร์ตนะคะ คนละทรงเลยนะ เดี๋ยวเรามาชมกันทีละคันก่อนนะคะ สีดำคันนี้นะคะ เป็นชุดแต่งของไรเดอร์นะคะ ตัดด้วยเส้นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็เน้นคุมโทนสีดำเนาะ ตัวนี้ก็ใส่เป็นสีดำเงาอยู่แล้ว แล้วก็ตัดด้วยเส้นสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างมีการติดตั้งในส่วนของล้อแม็กเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ ต้องบอกก่อนว่าออกรถกับยูนะคะ ดีไซน์รถเองได้นะคะ แม็กเลือกได้ชุดแต่งเลือกทรงได้นะคะ ตัวนี้ใส่เป็นแม็กสีดำเงา แล้วก็เห็นไหมเส้นข้างในจะเป็นวงแหวนสีแดงแบบนี้ แล้วก็ครอบเบรกสีแดง อันนี้รับกับตัวรถเห็นไหมสเกิร์ตเมื่อสักครู่นะคะ จะมีเส้นแดงแล้วก็ด้านข้างก็ตัดด้วยเส้นแดงเช่นกันนะคะ นี่เลยเห็นไหมสเกิร์ตก็มีตัดเส้นสีแดง แล้วก็สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สีดำแบบนี้ ถ้าเป็นรุ่น Active ตัวเริ่มต้นก็จะมีในส่วนของกระจกมองข้างที่มีไฟแบบนี้ให้นะคะ แล้วก็ติดตั้งด้านบนก็คือเป็นครีบฉลามบนหลังคาให้แบบนี้นะ อันนี้คือติดตั้งเพิ่มนะคะตัวนี้ ซึ่งรับกับด้านหลังที่มีสปอยเลอร์มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้คือสปอยเลอร์หลังมาพร้อมกับไฟเบรกคือมาจากโรงงานนะคะสำหรับ รุ่นนี้นะคะ แล้วก็เห็นไหมชุดแต่ง ชุดแต่งก็มีตัดด้วยเส้นสีแดงเช่นกัน แล้วก็มีแผ่นสะท้อนด้านหลังให้แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบท่อคู่ ตัวนี้ก็ ชุดแต่งของไรเดอร์นะคะสำหรับคันสีดำคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของคันสีขาวกันเริ่มตั้งแต่ด้านหลังเลย ลูกค้าเห็นไหมความแตกต่างชอบแบบไหนเลือกได้เลยยุจัดให้ได้หมดนะคะ ถ้าเป็นทรงนี้เขาเรียกว่าทรง MDP นะลูกค้า ทรงนี้เห็นไหมมิติตัวรถจะดูเหมือนแบบว่าใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะว่าชุดแต่งของทรงนี้เขาครอบมาถึงครึ่งเกือบจะครึ่งคันของตัวรถนะ ข้อดีของทรงนี้คือ เวลาที่เราใช้งานรถจริงๆเนี่ยหินกระเด็นก็คือไม่โดนตัวสีตัวรถนะ อย่างน้อยๆเนี่ยก็คือกระเด็นก็คือโดนแค่ชุดแต่งตัวนี้นะคะ เห็นไหมแล้วก็เป็นแบบท่อคู่ ท่อคู่แบบนี้คือเป็นแบบ คือท่อคู่ของเขาเนี่ยจะดูใหญ่ๆเนาะแล้วก็เล่นตัดสีแดงเช่นกันนะคะ อันนี้จะเป็นเห็นไหมเป็นสกรีน MDP แล้วก็มาพร้อมกับแผ่นสะท้อน ตัวนี้มีไฟด้วยนะ ถ้าเหยียบเบรกไฟจะขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าว่าทรงนี้เป็นแบบไหนอ่ะก่อนจะไปด้านหน้าให้ดูด้านข้างกันก่อน เห็นไหมเขาเลือกเป็นชุดแต่งนะคะ ตัดเส้นสีแดง MDP เขาจะตีเหมือนตีโป่งออกมาเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำแบบนี้นะคะ ให้รถมีมิติและสวยงามมากขึ้น คันนี้ติดตั้งคิ้วกันสาดให้ด้วย แล้วก็ฟิล์มกรองแสงสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะ แล้วก็ติดตั้งครีบฉลามบนหลังคาทั้ง 2 คัน 2 สไตล์นะคะ ตัวนี้คือลูกค้าสามารถออกแบบรถได้เองเลย เรามาชมด้านหน้ากัน เห็นไหมด้านหน้าก็รถมันจะดูแบบมีมิติมากขึ้นนะคะ ลูกค้าสำหรับชุดแต่งทรงนี้นะคะ แล้วก็ตัดลิ้นแดงแบบนี้เส้นแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ daylight ด้านข้างด้วยนะ ถ้าเป็นทรงนี้ แล้วก็ตัวชุดแต่งเนี่ยจะครอบมาถึงครึ่งตัวรถเลยนะคะ แบบนี้เลยเห็นไหม คือมีความแตกต่างกันนะคะ การดีไซน์ออกแบบในการแต่งนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เงินเดือนเริ่มต้น 15,000 บาท และอายุงาน 1 ปี ลูกค้าซื้อคนเดียวได้เลยนะ ลูกค้าไม่ต้องใช้คนค้ำประกัน กลุ่มลูกค้าพนักงานบริษัทนะคะ มีดอกเบี้ยพิเศษให้ แล้วก็สำหรับข้าราชการ หรือลูกค้าเก่ามิตซูบิชินะคะยุมีส่วนลดพิเศษให้อาจจะใช้เงินออกรถ น้อยลงนะคะ หรือว่าลูกค้ากลุ่ม อาชีพค้าขายเราก็มีให้แต่ว่าในส่วนของอาชีพค้าขายขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของทางไฟแนนซ์เนาะตัวนี้ก็อาจจะต้องใช้เงินวางดาวน์สักประมาณ 20%นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็ inbox สอบถามมาได้หรือคอมเมนต์ใต้คลิป หรือโทรเบอร์ติดต่อ 0908458079 นะคะสวัสดีค่ะ